เอกราชมั่นใจมาก ภูมิใจไทยคว้าที่นั่งไม่ต่ำกว่า 5 เขต 23 กันยายน 2565 ที่จังหวัดขอนแก่น นายเอกราชช่างเหลา สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์ถึงการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดขอนแก่น ในวันที่ 23 กันยายนว่า พรรคภูมิใจไทยมีความตั้งใจเต็มที่ในการลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ได้นำคณะสัญจรมายังพื้นที่จังหวัดขอนแก่น เบื้องต้นจะประกาศว่าที่ผู้สมัครสสขอนแก่นจำนวน 8 เขต แม้ว่าเราจะวางเป้าว่าหากเป็นไปได้ขอทั้งหมด แต่หากพูดถึงความมั่นใจ เชื่อว่าจะได้ไม่ต่ำกว่า 5 เขต เราทำการบ้านมาตลอดเป็นปีๆพรรคจึงมีความพร้อม และมีความมั่นใจอย่างมาก เราพร้อมสู้กับตัวเอง เพื่อพัฒนาพื้นที่จังหวัดขอนแก่น เรื่องการเมืองเกรงใจใครไม่ได้ แต่เราไม่เป็นศัตรูไม่โจมตีใคร ส่วนจะได้รับการพิจารณาจากประชาชนหรือไม่ อยู่ที่ประเด็นการนำเสนอนโยบายของพรรคซึ่งพรรคอื่นอยู่มาเป็น10 ปี แต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ขณะที่พรรคภูมิใจไทยมาไม่นานก็มีผลงาน พิสูจน์ได้ด้วยผลงาน นายเอกราชกล่าว และเมื่อถามถึงการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ก็ดูแลพื้นที่นี้ให้กับพรรคพลังประชารัฐ แต่ก็ไม่ได้ตามเป้าหมาย ครั้งนี้จะมีจุดซื้อใจประชาชนอย่างไร นายเอกราชกล่าวว่า ดูพื้นที่ภาคอีสานเหมือนแบกของหนักบนไหล่แล้ววิ่งไปลำบาก แต่ก็ยังปักธงมาได้ แต่พรรคภูมิใจไทยไม่มีแรงต้าน แม้ไม่มีกระแส แต่ไม่มีแรงต้านก็ไม่ห่วงอะไร และมีนโยบายพูดแล้วทำที่โดนใจประชาชน สัมผัสได้จากการพิสูจน์ผลงาน นี่คือความแตกต่าง เมื่อถามถึงกรณีคดีสหกรณ์ครู ถือเป็นจุดอ่อนในการหาเสียงเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นหรือไม่ นายเอกราชกล่าวว่า ประเด็นนี้ถือเป็นเรื่องการเมืองอย่างแท้จริง ถ้าติดตามประเด็นจะเห็นว่าข่าวยึดทรัพย์นายเอกราชทำไมเพิ่งมายึด ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อตนออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้ว มาอยู่พรรคภูมิใจไทยเป็นเวลาไม่ถึงสัปดาห์ เรื่องนี้ก็เกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องกรรมเก่าไล่ล่า แต่เป็นเรื่องอำนาจไล่ล่า อย่างไรก็ตามตนสามารถชี้แจงที่มาที่ไปได้ทั้งหมด ถ้าเป็นจริงแบบที่เป็นข่าว ตนคงไม่สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้ ซึ่งต้องดูว่าตนลงรับสมัครเลือกตั้งได้ เรื่องนี้ก็ถือว่ามีเบื้องหลัง เมื่อถามว่ามีความเป็นห่วงเรื่องแลนสไลด์หรือไม่ นายเอกราชกล่าวว่าแลนสไลด์ไม่ห่วง และไม่รู้สึกอะไร เราไม่โจมตีใคร แต่เราเชื่อมั่นว่าเราลงพื้นที่และทำการบ้านเสมอ ในส่วนของเขต 2 ลูกชายตนลงพื้นที่ต่อเนื่องจนตนต้องเบรกเพราะขยันมาก วันนี้ตนประกาศตัวลงสสเขต 4 จังหวัดขอนแก่น พี่น้องประชาชนตอบรับดีมาก ซึ่งตนมีความมั่นใจมาก เมื่อถามย้ำว่าขอให้ขยายความอำนาจที่กลั่นแกล้งมาจากไหน นายเอกราชตอบว่าขออนุญาตไม่ระบุ แต่ขอให้เข้าใจตามที่บอก ส่วนใครที่ให้สัมภาษณ์เรื่องคดี เตรียมตัวขึ้นศาลได้เลย ซึ่งทนายความของตนได้ร่างสำนวนแล้ว ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น มีการแถลงข่าวและร้องเรียนไปที่สภา โดยจะทำเรื่องส่งศาลวันที่ 26 กันยายนนี้ ก็ฝากไปถึงท่านที่ให้สัมภาษณ์สเปะสปะ ไม่มีข้อมูล ข้อเท็จจริง ฟังความข้างเดียว ตนไม่รับกระเช้า และคำขอโทษ คดีนี้จริงๆผมกับสหกรณ์มันเหมือนเป็นสตอรี่ถ้าไม่มีการเลือกตั้งซ่อมเขต 7 ขอนแก่นก็ไม่มีประเด็นเหล่านี้เดี๋ยวรอแถลงข่าวครั้งเดียวแต่จะบอกว่าเรื่องนี้มันมีเบื้องหลังเป็นเกมการเมืองพูดได้เท่านี้ณวันนี้ต้นเดือนพฤศจิกายนจะแถลงที่สภาเดี๋ยวเจอกันที่สภา
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.